ค่ะ เราพูดถึงความชัดเจนกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ข้อที่ห้าค่ะ ความ คือการที่เขาแสดงออกกับเราอะค่ะ คือเวลาเขาจะแสดงภาวะผู้นำ เราก็ อย่า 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 ไปเป็นผู้นำกับ กับแฟนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทะเลาะกันค่ะ ถ้าเกิดว่าแฟนแสดงความเป็นผู้นำก็เป็นนิสัยปกติค่ะ แล้วก็เราก็ ทำตัวเป็นผู้ตามไงคะ ค่อยๆพูดค่ะ ค่ะ ความ ค่ะ ข้อ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่หกค่ะ ความไม่ปากหวานนะคะ ก็คือเราต้อง คือเขาเป็นคนที่จะโผงผาง จะอารมณ์ร้อน แล้วก็พูดไม่ปากหวานนะคะ ก็ คือวิธีแก้ก็คือว่า ก็ ยังไงอะ เราก็แบบค่อยๆพูด อ่อนหวาน อย่างเช่น วันนี้หล่อจัง เงี้ยค่ะ วันนี้ วันนี้คุณดูใส่เสื้อ ใส่ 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 วันนี้คุณใส่เสื้อสวยจัง อะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ ก็ข้อต่อไปค่ะ ความขี้อาย คือคนเยอรมันเขาจะเป็นคนขี้อายอยู่แล้วนะคะ ก็ คือไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะ นะคะ เราก็ คือเราก็ต้อง ต้องเข้าใจนิสัยเขาด้วยค่ะ บางคนก็จะพูด ก็คือคำพูดอาจจะโผงผาง แต่ว่าเขาก็จะเป็นคนขี้อาย แล้วก็เรา เราก็ค่อยๆพูด แล้วก็ค่อยๆ คือใช้การกระทำหรือว่าคำพูดนิ่มนวลนิ่มนวลกับเขานะคะ ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ เขาจะเป็นคนที่เจ้าระเบียบนิดนึงนะคะ ก็การพับผ้า เวลาซักผ้าเสร็จเขาจะพับผ้าเลยค่ะ เหมือนเรา ยังไงอะ เหมือนเราไปซื้อ คือเสื้อผ้าที่ห้างเลยค่ะ ก็คือจะพับแล้วก็แบบ จะ คือจะ คือจะเนียบมากค่ะ คือบอกไม่ถูกค่ะ ต้องไปดูที่ห้างเองเนาะ ก็คือ คือที่ห้างอะ คือจะมีการพับผ้าจัดผ้า แล้วก็เวลาแบบให้กับลูกค้าเข้ามาซื้อใช่ไหม เออ มันก็ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ระเบียบจัง ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ เป็นนิสัยปกตินะคะ ก็ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ความเฉลียวฉลาด ผู้ชายเยอรมันจะพูดได้มากกว่า หนึ่งภาษาอยู่แล้ว ภาษาแรกคือภาษาเยอรมัน ภาษาที่สองคือภาษาอังกฤษ ภาษาที่สามอาจจะเป็นภาษา คือ คือแล้วแต่ อืม แล้วแต่ บางคนก็พูดได้ถึง สองสาม ภาษา พูดญี่ปุ่นก็มี อืม เนาะ ก็ต้องเข้าใจเขานิดนึงเนาะ เขาเป็นคนที่ฉลาด เขาเป็นคนที่ฉลาดแล้วชอบแสดง power นะ เราอย่า อย่า อย่าไปแบบ คือเอาความที่แบบ ความเฉลียวฉลาดมาชนกับเขานะ ต้องค่อยๆพูดแล้วค่อยใช้ คือใช้ skill ในการค่อยๆพูดนิดนึง ยิ่งคนอีโก้สูงนะ ห้ามเลยนะ ห้ามเลยค่ะ ห้าม ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ คือการใช้เงิน การวางแผนใช้เงินนะคะ ก็เขาก็จะเป็นคนที่แบบว่า ทำอะไรก็จะมี วางแผนจะไปเที่ยวก็ต้องวางแผนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็สำคัญเลยนะคะ ห้ามขอเงินนะคะ ข้อข้อนี้สำคัญที่สุดนะคะค่ะ ถ้าเกิดคุณอยากได้เทคนิคดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกับโค้ชพลอยลีนะคะ ตรงนี้จะมีคลิปดีๆนะคะ ออกมาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังเพื่อเป็นความรู้นะคะ เพราะว่าคือเราต้องรู้ก่อนคบอะเนาะใช่ใช่เพราะว่าไม่งั้นมันมันยังไงอะคือไม่งั้นเราก็จะเป็นแบบเบี้ยล่างเขาอะเออรู้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับคนอื่นเพื่อเป็นความรู้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะโค้ชพายลีค่ะ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen. Tschüss.